ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาย้ายบ้านนะคะ นี่คือบ้านของเรานะคะ คือเราจัดก็จะเสร็จแล้วบางห้องอาจจะโล่งๆนะคะ เราขออนุญาตยังไม่เอาตัวออกมานะ เรายังไม่ได้ทำตัว แบบของเยอะมากห้องนี้ก็จะโล่งเป็นพิเศษเลยนะคะ กล่องเราลืมเก็บนะคะ บางกล่อง นี่คือห้องของเรานะคะ เอาของอัปเดตแล้วก็จัดของไว้อย่างดี ปิดก่อนนะ แล้วเราก็จะขึ้นพาไปดูข้างบนกันก่อนนะคะ คือเรามีบ้านทั้งหมดสองหลังอันนี้เป็นเมืองอัปเดตนะคะ
กินแล้วบ่ข้าว เอากินสิได้อาบน้ำ
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะนี่คือห้องนอนค่ะ ยังไม่ได้อันนั้นนะคะ ยังไม่ได้เอาของเข้ามา ห้องนี้ก็โล่งอยู่เลยยังไม่ได้ย้ายนะคะ แต่จะมาบอกว่าจะย้ายตรงนี้ก็ยังไม่ได้จัด เดี๋ยวเราจะไปเอาของเมืองที่ยังไม่อัปเดตนะคะ เราก็จะไปเอาบ้านหลังนี้เลย ทุกคนเราลืมไป บ้านหลังนี้เราเอาเป็นร้านอาหารต้องเป็นร้านหลังนี้แล้วแหละ บ้านเก็บของค่ะ ไอ้ก็บ้านขายเฟอร์นิเจอร์แต่ก็ได้อยู่นะคะ ขายเสื้อผ้าเด็กก็มี ก็คิดว่าเราจะเอาอะไรดี ช่วยเราคิดหน่อย
กินข้าวกัน สุ่มได้อันไหนอันนั้นต้องกินให้หมด
เปิดเบา
Lady First แต่ฉันเลือกก่อนโอ้
ๆขอโทษนะคะ
my god ในที่สุดฉันก็ได้เนื้อแล้ว
มีเสียงรบกวน
คิดคิดดูแล้ว พี่อ้วนก็ดีกับเรามากเลยนะ เนื้อนี้ให้พี่อ้วนเถอะอ่ะพี่อ้วนเนื้อนี้ให้พี่กินละกัน
เราจะซื้ออันนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาจ่ายที่หลัง แล้วก็บินกลับเมืองเรากัน
งั้นฉันกินผักดองละกัน ว้าว จริงๆแล้วมันก็มีเนื้อนี่
ถามมันเลยเขากินข้าวอยู่นั่นน่ะ ว่าไงกูกินบ่ฟัง
ก็หนูร้อนให้มันร้อนอ่ะ
บ่รอดเองดอกกินเลย
นะคะ เราจะซื้อมาแค่ชิ้นเดียวนะ
ตาฉันแล้ว
เปลี่ยนสีด้วย
กินข้าวกัน
มาทำนมนางยักษ์คริสต์มาสกันครับทุกคนเห็นหลายๆคนทำแล้วคือน่าลองมาก
เอาสีที่คล้ายที่สุดค่ะ
อยู่บนดอยแต่ไม่มีขายนะ ก็เลยจะมาลองทำดูครับ
ตรงนี้จะเอาเป็นอะไรในนี้ดีทุกคน
ก่อนไปทำเนี่ยกด save คลิปนี้แล้วกดแชร์ชวนเพื่อนมาทำด้วยกันนะครับ สีแรกเนี่ยจะเป็นสีแดง อันนี้เนี่ยผมใช้น้ำอัดลม แล้วใส่โซเดียมอัลจิเนตลงไป ส่วนผสมเนี่ยมีแค่ 2 อย่างนะครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันขั้นตอนนี้เนี่ยใช้เวลาน้อย ให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ ต่อไปเนี่ยก็จะมาทำสีเขียวทำเหมือนกันเลยครับ ใส่โซเดียมอัลจิเนตลงไปนะ แล้วคนๆให้เข้ากันจริงๆ
เออไหมเบิดละป่ามึง
ผมว่าใช้เครื่องปั่นเนี่ยอาจจะเร็วกว่านะทุกคนวิธีนี้เนี่ยกล้ามแขนขึ้นเลย
จะเอาอันนี้มาเป็นที่นั่งเล่น หยอกๆนะทุกคน
เสร็จแล้วก็มาเทใส่ขวดครับ หรือว่าจะใส่ถุงก็ได้ อุ้ยสีสวยมาก ดูไปดูมาเนี่ยเหมือนแยมเลยครับ แล้วจะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะ ประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อให้ฟองอากาศหาย เสร็จแล้วก็มาเตรียมน้ำเปล่า แล้วก็ใส่แคลเซียมแลคเตตคนๆให้น้ำมันใสนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะ
เสร็จแล้ว
คนที่ตื่นเต้นกว่าผมก็คือน้องนี่แหละ
เดี๋ยว EP
บอกว่าเห็นแต่ใน TikTok แล้วก็มาเทใส่กระบวยนะครับเริ่มจากสีแดงก่อน
เดี๋ยวเราไปจัดบ้านเสร็จแล้วก็ขนของเสร็จกันเลยโอเคมาแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ทุกคนผม
บ๊ายบาย